สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกดติดตามช่องนี้กันได้เลยนะครับ ผมจะรวบรวมเหรียญจากทั่วโลกเหรียญเก่าเหรียญโบราณเหรียญราคาแพงเหรียญหายากเหรียญสวยๆมาให้ทุกท่านได้ชมกันในช่องนี้นะครับ ให้เวลา 3 วินาทีกดหยุดอ่านเองหรือแคปหน้าจอได้เลยนะครับ 1 2 3 กดหยุดแคปหน้าจออ่านเองแล้วเนาะดูทีละภาพครับ เริ่ม 1 2 3 เลื่อน 1 2 3 แคปหน้าจอขยายดูเองนะ 1 2 3 แคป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  โอเค ให้ดูเหรียญเป็นไงครับ สีฟ้าสีเหลืองสุดยอด แคปแล้วใช่ไหม แล้วก็ให้ดูก็ปกตินะครับเนี่ย สวยดีเนาะออกม่วงๆเนาะ อ่ะ โอเคครับ นี่ก็ปกติ สวยดีเนาะดูแล้วก็แบบโอ้โหนี่ครับ สีม่วงแบบแจ่มๆเลย อ่ะ นี่เลยครับม่วงกับฟ้า โอ้โห โอเคครับผมขอบคุณครับสวัสดีนะครับ กดติดตามช่องนี้กันได้เลยนะครับเพื่อนๆนี่คือช่องที่ให้ท่านชมเหรียญสวยๆกันทั้งนั้นเลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ